แกบอกกับพี่ว่าถ้าพี่เรียนได้แค่นี้เนี่ยจบไปอ่ะพี่จะไปทำงานอะไร เขาจะรับพี่เข้าทำงาน พี่ก็เลยตอบกับอาจารย์ไปว่า พี่จะจบพร้อมบริษัทของพี่เอง พี่จะไม่ไปสมัครงานที่ไหน
อืม
เกรดของพี่ก็ไม่จำเป็น เพราะพี่ไม่ได้ใช้ยื่นสมัครงานที่ไหน พี่ตอบแกไปอย่างนี้เลย
อืม
พอเรียนจบปุ๊บพี่ก็ตั้งบริษัทของพี่เองเลย เฮ้ยเราอยู่ในตลาดมาก็สองปีสามปีแล้ว แล้วทำไมเราถึงยังเทรดไม่ได้กำไรที่เป็น stable สักที แล้วเรามาดูผลรวมของของพอร์ตตั้งแต่เราเทรดมา เรามาคำนวณดูเสียไปก็ประมาณเจ็ดหลัก
อืม
วันนั้นเนี่ยพี่ยังแคปรูปบัญชีของพี่ไว้อยู่เลยนะ ว่าพี่แม่งมีเงินศูนย์บาทในบัญชีธนาคาร
อา
บริษัทงานก็ค้างอยู่ พี่ก็เลยตัดสินใจคุยกับแฟนพี่ และเขาก็กล้าที่จะไปคุยกับแม่เขา พี่ก็เลยหาทางออกด้วยที่ว่าพี่ขอยืมเงินแม่เขา ตอนนั้นยืมมาเลย เป็นจำนวนทั้งหมด สามแสน บาท พี่ยืมมา สามแสน บาท และเอาเงินก้อนนี้ไปหมุนในบริษัท หมุนอย่างเดียวไม่เทรด
แล้วเป็นไงครับเป็นในแบบที่เราคาดหวังไว้ไหมครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube BillionaireBoy นะครับ เพื่อไม่พลาด Podcast ดีๆแบบนี้ และก็เป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนกันด้วยนะครับ กดติดตามเลย สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk Talk Trader ซึ่ง Talk Talk Trader เป็น episode สุดพิเศษนะครับ เป็นซีซั่นใหม่นะครับ ซีซั่น Deep Talk นะครับ เรียกได้ว่าเป็น special content ให้กับแฟนๆ รายการ Talk Talk Trader นะครับ ใน episode นี้นะครับ เป็นเรื่องราวของพี่คนหนึ่งนะครับ ที่ทำงานมาหลายงานมากนะครับ เป็นลูกจ้างมาก่อน เปลี่ยนตัวเองจากเป็นลูกจ้างนะครับ จนมาเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองนะครับ เพื่อตามหาอิสรภาพทางการเงินนะครับ แต่สุดท้ายแล้วการเป็นเจ้าของธุรกิจก็ไม่ได้ตอบโจทย์ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่โลกของการเทรด ซึ่งประสบการณ์การเทรดก็เป็นระยะเวลาตลอด หก ปี ผมหวังว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับ ที่เป็นพนักงานประจำหรือเป็นเจ้าของธุรกิจตลอด หก ปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่เขาคนนี้นะครับ เคยหมดตัวนะครับ เกือบขายบ้าน ขายรถ แล้วก็ เคยคิดสั้นอยากจะฆ่าตัวตาย แต่ทุกวันนี้พี่เขาก็ยังเป็น Trader full time และอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยยังเชื่อว่าอาชีพการเทรดเนี่ยสามารถทำให้เขามีสภาพทางการเงิน หรือได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับพี่คนนี้กันครับ สวัสดีครับพี่ปื้มครับ
สวัสดีครับ
อ่า โอเค เดี๋ยวให้พี่ปื้มได้ลองแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าก็ผมชื่อปื้มนะครับผมเป็นเจ้าของกิจการที่เชียงใหม่นะครับผมในตอนนี้นะครับแล้วก็ได้มีการเทรดควบคู่ไปด้วยทั้งกิจการทั้งเทรดเลย
อืม ก็เป็นระยะเวลากี่ปีแล้วครับ
ถ้ารวมที่เข้าตลาดแบบไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ก็ประมาณหกปี
อื
ใช่แต่ถ้าเทรดจริงจังเลยนะแบบเทรดคนเดียวเลยนะก็ประมาณสี่ปี
ม ครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่ปื้มหน่อยครับว่าพี่ปื้มเนี่ยในช่วงก่อนที่จะมาเป็น Trader ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของธุรกิจในทุกวันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของพี่ปื้มเนี่ยมาจากตรงไหนครับ
จุดเริ่มต้นคืออยากหารายได้พี่ก็เลยไปสมัครเป็นพนักงานโรงหนังอ่าที่คอยเก็บโรงคอยเก็บอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเคยเห็นไหม
ครับ เคยครับ
อ่าใช่อันนั้นอ่ะคือจุดเริ่มต้นที่พี่ได้เริ่มเข้ามาในการทำงานอ่าซึ่งตอนนั้นได้ไปลองทำเนี่ยรู้สึกแล้วว่าพนักงานโรงหนังคงจะไม่ตอบโจทย์กับเราเราชอบอะไรที่เกี่ยวกับการซ่อมอะไรอย่างนี้พวกงานช่างก็เลยเปลี่ยนจากพนักงานโรงหนังไปเป็นลูกมือช่างแทน เป็นลูกมือช่างได้อยู่ประมาณปีสองปีเนี่ยแหละพี่ก็ได้เรียนเกี่ยวกับการตลาดตอนนั้นพี่เรียนอยู่บริหารการตลาดพอขึ้นปีสามเนี่ยพี่เลยเห็นช่องว่างว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่ไม่ต้องเป็นช่างพี่ก็สามารถไปรับงานเพื่อเอามาให้ช่างเป็นคนทำงาน
อื
ให้กับเราได้
ม ก็คือ
อันนี้คือมันเป็นช่องว่าง
เรียกได้ว่าไอเดียในการเป็นหัวแถว
มากกว่า อ่าใช่
มาตั้งแต่วันนั้นเลย
ใช่ใช่เราเราก็อยากอยากที่จะหารายได้เพิ่มให้มันได้เยอะขึ้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราไปเป็นพนักงานอะรายวันมันก็ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยต่อวันอยู่แล้วถูกไหมแต่พอเราเริ่มมารับงานมาเป็นหัวหน้ามาเป็นอะไรเงี้ยมันถ้าเฉลี่ยต่อวันอะมันได้คูณสองคูณสาม
ครับ
คูณสี่มันได้เยอะกว่าอยู่แล้วฉะนั้นเราก็เลยไปลองทำดู
ครับ อืม
ใช่ครับผมก็ไปลองทำตอนช่วงเรียนปีสามเนี่ยแหละรับงานด้วยส่งงานให้ช่างช่างเป็นคนทำงานเราก็ขับรถกลับมาเรียน
ครับ อื
อ่าเรียนเสร็จแล้วก็ขับรถไปดูหน้างานไปดูช่างไปตรวจงานไปคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ทำอยู่ประมาณปีสองปีพอขึ้นปีสี่ตอนเนี้ยจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อละที่จะคิดว่าเราจะเอาเรียนให้มันจบหรือเราจะเอางานให้มันดีซึ่งตอนนั้นอ่ะถ้าถามทุกคนอ่ะมันเลือกไม่ได้
ม อื ม
มันจะต้องไปคู่กัน เพราะในเมื่อเราขึ้นหลังเสือแล้วอ่ะมันลงยากใช่ไหม
ครับ
อืมพี่ก็เลยคิดว่าพี่อ่ะก็อยากจะเรียนจบด้วย แต่งานพี่ก็อยากจะให้มันไป ได้ด้วย
อืม
พี่ก็เลยไม่เข้าเรียนบางวิชา เอาแค่แบบว่าให้มันเอาเกรดให้มันเรียนเรียนจบเรียนได้รับปริญญาได้แค่เนี้ยใช่ อาจารย์ที่ปรึกษาของพี่ก็เลยเดินมาคุยกับพี่เอง พี่จำได้อยู่ประโยคนึง แกบอกกับพี่ว่าถ้าพี่เรียนได้แค่นี้เนี่ยจบไปอ่ะพี่จะไปทำงานอะไร เขาจะรับพี่เข้าทำงาน พี่จำประโยคนี้ได้ขึ้นใจ พี่ก็เลยตอบกับอาจารย์ไปว่า พี่จะจบพร้อมบริษัทของพี่เอง พี่จะไม่ไปสมัครงานที่ไหน
อืม
เกรดของพี่ก็ไม่จำเป็น เพราะพี่ไม่ได้ใช้ยื่นสมัครงานที่ไหน พี่ตอบแกไปอย่างนี้เลย
อืม
พอเรียนจบปุ๊บพี่ก็ตั้งบริษัทของพี่เองเลย
ตั้งชื่อบริษัทว่าอะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยตั้งชื่อว่าภูสลัน
อืม
รีโนเวท
มาจากอะไรครับอะไรคือจุดเริ่มต้นในการตั้งชื่อนี้
คำว่าภูเนี่ยมันย่อมาจากคำว่าภูเขา
อ๋อ
เป็นคำว่าภู ซึ่งความหมายของคำว่าภูสำหรับคนอื่นที่มองพี่ในช่วงนั้น คือพี่ไม่ย่อท้อต่ออะไร พี่เป็นเหมือนภูเขาที่ยังตั้งอยู่แม้ว่าฝนฟ้าอากาศมันจะเลวร้ายสักเท่าไหร่
อืม
อ่า ส่วนคำว่าสลันก็คือชื่อของพี่เลย
อื
ชื่อจริงในพี่เลย
ม
ก็เลยเกิดภูสลันขึ้นมา
อืมสุดยอดครับแล้วเป็นไงครับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เนี่ยบริษัทพี่เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ใช่ ตอนนี้เปิดเปิดมาทั้งหมด แปด ปี แต่ต้องพูดงี้ก่อนว่าช่วงแรกเนี่ยยังเป็นห้างหุ้นส่วนอยู่ ใช่ครับ เป็นห้างหุ้นส่วนมาประมาณ สาม สามถึงสี่ ปีเนี่ยแหละ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นบริษัทภูสลันกรุ๊ปจำกัด
อื
ใช่ ตอนนี้ก็เข้าปีที่
ม
แปด เรียบร้อยแล้ว
สุดยอดมากครับยินดีด้วยนะครับพี่
ครับ
แล้วตลอดแปดปีเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยตัวเองเป็นผู้ตามมาตลอดเลยเป็นลูกจ้างต้องทำตามที่ อ่าหัวหน้างานบอกให้ทำตลอดแต่พอตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการก็ขึ้นมาเป็นนายคนแล้วเนี่ยมันมีความต่างกันเยอะไหมครับ
มีความต่างกันเยอะมากนะ เพราะตอนเราเป็นลูกจ้างเนี่ย เราจะรู้แค่ว่าหน้าที่เราคืออะไร ต้องทำยังไง แล้วมีเวลากำหนดตายตัวว่าเราเข้างานตอนนี้ออกงานตอนนี้ แต่พอเรามาเป็นเจ้าของอ่ะ อันดับแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือเวลาการทำงาน เราไม่สามารถกำหนดเวลาได้เลยว่าเราจะเข้างานเท่านี้ออกงานเท่านี้ แบบเนี้ยในทุกๆวันไม่ได้เลย เวลามันจะต้องยืดหยุ่นได้เสมอ เราอาจจะเข้างานสายกว่าคนอื่น แต่งานของเราอาจจะจบช้ากว่าคนอื่น
อืม
อันนี้ในเรื่องของเวลา ส่วนในเรื่องของการทำงานหน้าที่ของการทำงานเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบที่มากกว่าคนอื่นๆ และจะต้องรู้ในทุกๆขั้นตอนการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นช่างพนักงานบัญชี เซลล์ ทุกตำแหน่งเราต้องรู้ และทุกตำแหน่งเนี่ยเราต้องรู้ detail ข้างในด้วย สมมติงานช่างเราจะต้องรู้แล้วว่าไม้ชิ้นนี้เราจะต้องทำสีอะไร ก่อนทำสีจะมีขั้นตอนไหนบ้าง ขั้นตอนเตรียมผิว ขั้นตอนขัดไม้ ขั้นตอนคือเราต้องรู้หมดเลยอะรู้ตั้งแต่รายละเอียดเล็กๆยันจบงาน
อื ม
ใช่ อันนี้คือแบบ detail ทุกอย่างเราต้องรู้
อืม
ความรับผิดชอบเราต้องเยอะ
ครับ
เพื่อให้งานมันสำเร็จ
ทุกอย่างก็ ดูราบรื่นไปหมดเลย แล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นในการที่เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเทรดในทุกวันนี้ครับ
อืมจุดเริ่มต้นของการเข้ามาศึกษาเนี่ยคือเราอ่ะอยากมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางมากกว่าซึ่งในในตอนนั้นอ่ะผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินว่าถ้าเรามีรายได้สองช่องทางเราจะอยู่ในเศรษฐกิจแบบนี้รอดเคยได้ยินกันไหมครับ
เคยครับ
อ่าแล้วก็จะมีอีกประโยคนึงที่บอกว่าคนที่มีรายได้ช่องทางเดียวอ่ะก็คือคนที่ไม่พัฒนาตัวเอง
อืม
อันนี้เคยได้ยินกันไหม
เคยครับ
มันดังมากเลยนะช่วงช่วงนั้นเกี่ยวเกี่ยวกับช่องทางรายได้เนี่ยมันเยอะมากเราก็เลยเฮ้ยเราอยากมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางก็เลยเข้ามาศึกษาในเรื่องของตลาดหุ้นก่อนใช่ตลาดหุ้นเซ็ตอะไรพวกนี้เข้ามาลองเปิดพอร์ตลองไปซื้อหุ้นของบริษัทนั้นซื้อหุ้นบริษัทนี้สาเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจอ่าก็เริ่มมาดูข่าวเริ่มอะไรก็ในช่วงที่อยากมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางเนี่ยแหละ
อืม แล้วเป็นไงครับ มันตอบโจทย์สิ่งที่พี่ตามหาไหมครับ
ในเรื่องของตลาดเซ็ตอะต้องบอกว่ามันมันยังไม่ตอบโจทย์ดีกว่าเพราะว่าโจทย์ที่เราตั้งไว้ตอนที่เราอยากมีรายได้ช่องทางที่สองอะคือเราอยากมีรายได้ต่อวันอ่ารายได้ต่อวันรายได้ต่อเดือนให้มันสามารถจับต้องได้ซึ่งตลาดเซ็ตไม่ตอบโจทย์
เพราะว่าอาจจะด้วยผลตอบแทนมันเป็น long term
ใช่เป็น long term
เป็นระยะยาว ไม่ว่าจะเรื่องของปันผล
ใช่
หรือว่าโอกาสในการเติบโตของบริษัท เพราะว่าบริษัทที่เป็นที่อยู่ในตลาดอะส่วนใหญ่มันก็เป็นบริษัทที่โตอยู่แล้วอะไรเงี้ย การที่มันจะแบบกำไร
ใช่ใช่
ขึ้นเท่าหนึ่งสองเท่ามันก็เป็นไปได้ยาก
ใช่เป็นไปได้ยาก
แล้วจากนั้นเนี่ยอะไรคือจุดที่ทำให้พี่เนี่ยเข้ามาสู่การเทรดทองคำหรือการเทรด Forex
เอ่อพอดีว่าพี่อ่ะมีรุ่นพี่ที่เรียนมหาลัยด้วยกันเขาได้โพสต์ story ได้โพสต์โซเชียลเกี่ยวกับทองคำพอเขาโพสต์เนี่ยเราเห็นละมันเป็นแท่งเทียนเหมือนกันเนี่ยแหละมันคือหุ้นเนี่ยแหละตอนนั้นรู้แค่นี้รู้แค่ว่ามันเป็นหุ้นเป็นทองคำแต่มีอยู่วันหนึ่งเขาเทรดตอนบ่ายแล้วเขาถอนเงินตอนเย็น
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันดันมาตรงกับโจทย์ที่เราวางไว้พอดีใช่ก็เลยสนใจในเรื่องของตลาด Forex หรือทองคำขึ้นมา
อืม
ใช่
เห็นที่พี่บอกว่าพี่แบ่งเป็นสองช่วงก็คือช่วงสองปีแรกในการเทรดเนี่ยก็คือช่วงที่ยังหาตัวเองไม่เจอยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
อ๋อ ใช่
แล้วสี่ปีหลังคือช่วงที่พี่กำลังตามหาตัวเองแล้วก็โฟกัสเป็นช่วงที่ได้ผลลัพธ์
ใช่
พี่ช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับว่าช่วงสองปีแรกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ช่วงสองปีแรกที่เข้ามาในตลาดคือเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งแท่งเทียนทั้งตลาดนี้มาจากไหนทองคำเขาเอาไปเทียบกับอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ไม่รู้อะไรเลยเรารู้แค่ว่าเฮ้ยเราอยากถอนเงินต่อวันแล้วก็รู้แค่ว่าเขามีกลุ่มที่คอยให้ออเดอร์เราเราไม่จำเป็นต้องมาวิเคราะห์ไม่จำเป็นต้องอะไรยังไงเราแค่เข้าตาม
หรือเรียกง่ายๆว่า signal
อ่า ที่มีสัญญาณให้และแบบโหยการันตีเลยว่าเนี่ยสัญญาณนี้ ที พี แน่นอนอ่า ที พี win rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยคือเราตามแบบนี้ในช่วงสองปีแรก
อืม แล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช่ โอ้ยับ <laughs> บอกบอกเลยว่ายับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มสนุกกันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วในตลอด สอง ปีเนี่ย อะไรที่ยังทำให้พี่อยู่ในตลาด ทั้งๆที่พี่ก็รู้สึกว่าแบบตามสัญญาณตามในกลุ่มที่การันตีก็ขาดทุนยับ ก็เสียเงินไปเรื่อยๆ ซึ่งมันอันตรายมากเลยนะครับ
อืม
การที่เราไม่รู้ตัวเอง แล้วเราก็อยู่ในตลาดตั้ง สอง ปี ซึ่งมันเป็นช่วงที่มันแบบทำให้เราอาจจะหมดตัวเลยก็ได้
เราต้องพูดอย่างนี้ว่าในช่วงนั้นอ่ะเราไม่รู้ตัวเองหรอกเพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มถูกไหมเรามีโจทย์แค่ว่าเราอยากหาเงินต่อวันเออเรารู้แค่นั้นแล้วเราก็คิดว่าสักวันเราก็ต้องต้องได้ตามนั้นอ่ะที่เป็น stable ใช่เราไม่ไม่ได้คิดถึงความเสี่ยงที่จะตามมาไม่ได้คิดถึงอะไรเลยและไม่ได้คิดถึงว่าเราจะต้องพึ่งตัวเอง
อืม
ตอนนั้นเรามีกลุ่มเรามีเพื่อนเรามีอะไรเราสนุกมากกว่า
อืม
ใช่
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนในการที่พี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยสองปีมันรู้สึกว่านานไปแล้วเฮ้ยมันรู้สึกว่าแบบมันเริ่มเสียเวลาละแล้วมันก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันอาจจะแบบเมื่อไหร่ความฝันเรามันจะเกิดขึ้นจริงวะหรือมันจะได้ในสิ่งที่เราต้องการอะไรคือจุดเปลี่ยนตรงนั้นที่ทำให้แบบพี่มาโฟกัสในช่วงสี่ปี
อะไรคือจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนก็คือว่าช่วงโควิด ช่วงโควิดจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจทุกคนจะ drop ลงเยอะมาก ซึ่งในช่วงนั้นน่ะทางบริษัทของพี่เองก็มีการมีการ drop ลงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ทั้งในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของการ service ในเรื่องของอะไรพวกเนี้ยทั้งลูกน้องก็ drop อะไรก็ drop และซึ่งมันไม่เพียงเพียงพอกับค่าใช้จ่ายของบริษัท เราก็ต้องยอมแก้ไขปัญหาด้วยที่ว่าลดค่าใช้จ่ายพร้อมกับลดเงินเดือนตัวเองเพื่อเอาเงินเนี่ยไปหมุนในบริษัทให้มันเพียงพอ
อืม
ใช่ประประกอบกับการเทรดที่ว่าเฮ้ยเราอยู่ในตลาดมาก็สองปีสามปีแล้วแล้วทำไมเราถึงยังยังเทรดไม่ไม่ได้กำไรที่เป็น stable สักทีทำไมเราถึงยังไม่สามารถตอบโจทย์ที่เราตั้งไว้ครั้งแรกได้แล้วเรามาดูผลรวมของของพอร์ตตั้งแต่เราเทรดมาอืมมันกลายเป็นว่าเงินของเราอ่ะมันหายไปกับตัวนี้ก็เยอะเหมือนกัน
อื
ใช่ตอนนั้นเนี่ยเราเรามาคำนวณดูอะเสียไปก็ประมาณเจ็ดหลัก
ม อืม
ใช่เสียเสียทั้งหมดนะ
อืม
อืมอันนี้คือเสียจริงๆอืมยังไม่สามารถตีกลับคืนมาได้นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนจริงๆเลย
อืมแล้วในจุดเปลี่ยนที่พี่ปื้มตระหนักได้ว่าเราสูญเสียเวลาเราสูญเสียเงินเรากลับไม่ได้อะไรกลับมาเลยแล้วในสี่ปีหลังเนี่ยในช่วงปีแรกเนี่ยอะไรคือจุดที่พี่รู้สึกว่ามันคือจุดเปลี่ยนจริงๆในการที่พี่แบบเริ่มเห็นตัวเองเริ่มเข้าใจตัวเองเริ่มเห็นกำไรละพี่ทำอะไรบ้างพี่เปลี่ยนอะไรบ้างพี่พัฒนาอะไรบ้างช่วยเล่าให้กับผู้ชมที่กำลังชมอยู่ได้ไหมครับ อ่า รูปยังอยู่ไหมครับ
อยู่แล้วมันเป็นช่วงที่ทุกคนไม่ต้องใช้เงินรู้ไหมว่าเป็นช่วงเป็นช่วงมาสงกรานต์
อืม
เงินในบัญชีอ่ะไม่มีสักบาทบริษัทงานก็ค้างอยู่แต่เงินในอนาคตอะเราเห็นเราก็มีแต่เราไม่มีทุนที่จะไปต่อถูกไหมพี่ก็เลยตัดสินใจคุยกับแฟนซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนที่ที่เขารับฟังและเขาก็กล้าที่จะไปคุยกับแม่แล้วก็หนักแม่เขาเลยพี่ก็เลยหาทางออกก็คือว่าพี่ขอยืมเงินแม่ตอนนั้นยืมเงินเป็นจำนวนทั้งหมดสามแสนบาทพี่ยืมมาสามแสนบาทและเอาเงินก้อนนี้ไปลงไปบริษัทผมอย่างเดียวไม่เก็บลงไปบริษัทให้โปรเจกต์ตรงนั้นมันจบพอจบเสร็จปุ๊บพี่ได้เงินก้อนภายในระยะเวลาเจ็ดเดือนที่เราคืนแม่ทั้งหมดสามแสนบาทที่ดีและที่เติมเงินอยู่ประมาณแสนสองแสนที่ต้องแบ่งเงินออกไว้หมดไปแต่เงินเดือนก็เป็นก้อนซึ่งจำได้ว่าตอนนั้นเงินที่ที่เราแบ่งไว้แบ่งไว้แค่ประมาณแปดพันบาทแปดพันบาทเราถ้าตีเป็นดอลลาร์ก็ การหาเทคนิค ที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ทุนเราสองร้อยเหรียญเป็นดีและที่จะต้องได้ทุน
อืม
ที่เลยทบทวนตัวเองและศึกษาตัวเองว่าการ passion จริงๆแล้วมีแบบไหน passion จริงๆแล้วคือแบบไหนและแต่โปรเจกต์ที่เลยที่ทั้งหมดใช้เวลาหาเทคนิคตรงนี้ประมาณสองปีสองปีนี้เทรดแบบว่า safe ที่สุดกำไรไม่ได้ไม่ว่าแต่ทุนเราไม่มีที่ใช้เวลาสองปีในการหาเทคนิค
อืม
เพื่อที่จะทำยังไงได้ให้ตอบโจทย์ครั้งแรกที่เราเข้ามา
อืม
จนทุกวันนี้ ถามว่าที่ตอบโจทย์แบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คงจะยังเพราะโจทย์มันที่ทำแล้วที่อยากทำมันไม่ทำถูกไหมแต่ตอนนี้ที่ยอมรับว่าเฮ้ยที่ถอนเงินได้ทุกครั้งยังไงก็ถอนเงินได้ ไม่เหลือว่าตอบให้ได้ว่าเมื่อไหร่เราจะถอนเงินได้ทุกครั้ง
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมรู้นะ ยังไม่ได้กดติดตาม YouTube ผมเพื่อไม่พลาด Podcast ดีๆแบบนี้ ที่ให้ทั้งแรงบันดาลใจ ให้ทั้งความรู้ ให้แต่สิ่งดีๆ แทนคำขอบคุณโดยการกดติดตาม YouTube BillionaireBoy ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้ว นิสัย หรืออะไรที่มันต้องเปลี่ยนบ้าง ในการที่จะเป็น Trader ที่จะ สามารถถอนกำไรได้ทุกวันแบบที่พี่ต้องการ
จากที่พี่ไปลองทำมา จากจากที่ใช้ทุนร้อยเหรียญเทรดมาและที่ใจเป็นบริษัทเทรดในการเทรดที่สามารถทำกำไรได้ประมาณแปดพันจากหนึ่งร้อยเหรียญไปแปดพันเหรียญฉะนั้นอ่ะถ้าตอนนั้นพี่ทำมายังไงพี่ก็ทำได้พี่คิด
แล้วพี่ต้องฝึกอะไรบ้างครับในการที่จะทำได้ขนาดนั้น
โอ้พี่ต้องฝึกความใจเย็นฝึกความอดทน แล้วก็ฝึกแบบฝึกทุกวันแล้วก็พยายามเก็บเศรษฐกิจตัวเองด้วย
แล้วพวกการฝึกเข้าออเดอร์อะไรเงี้ยครับ
เทรดเยอะ ใช่เหตุผลในการเข้าออเดอร์การเข้าออเดอร์แต่ละไม้ของเรา มีเหตุผลอะไรบ้าง
ก็แปลว่าในช่วงที่พี่กำลังฝึกตัวเองก็คือพี่เลิก ตามคนอื่นแล้ว
เริ่มตามคนอื่นตั้งแต่สองปีที่เราตามตามคนอื่นอย่างเดียวก็ผลลัพธ์มันคือ
อืม
เราสูญเงินไปเป็นล้านอ่ะ
อืม
ถูกไหมล่ะ แล้วเราจะไปตามคนอื่นทำไมในเมื่อเราเราสามารถเทรดเองได้แล้วถูกไหมมันจะแบบเหลือแค่ว่าเรามั่นใจในตัวเราเองว่า
อืม
ถ้าเราเราอยากทำมัน
แล้วในช่วงที่พี่ฝึกมาสักพักเนี่ยผมมั่นใจว่าความมั่นใจพี่น่าจะเยอะมากเพราะพี่สามารถทำร้อยเหรียญมาแปดพันเหรียญได้คือทำเงินสามพันบาทมาเกือบสามแสนได้ ผมมั่นใจเลยว่าความมั่นใจพี่น่าจะแบบเยอะมากๆแล้ว
เยอะมาก
มันมีจุดอะไร ที่มันมาทำร้ายความมั่นใจพี่ไหม
มี มีไหมเหรอมีถ้าวันนั้นที่ที่พี่โดน เอส แอล แล้วเรา มันก็อาจจะทำให้ เสีย self ได้นะ ถ้าตอนไหนที่แบบว่า ทุนหายไปทั้งหมดเลยอันนี้ก็เสียเสีย self
อืมแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมครับที่ทำให้พี่รู้สึกไม่เหลือความมั่นใจอีกเลยในการเทรด
ก็เกิดเหตุการณ์ที่บริษัทแย่ลงแล้วก็งานใน ในเรื่องของโควิดที่ที่เข้ามาในงานของเราไม่มีเงินลงที่เลย
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าในเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยซึ่ง มันส่งผลกระทบทำให้พี่สูญเสียความมั่นใจในการเทรดหรืออาจจะทำให้พี่ได้หมดตัวในเหตุการณ์นี้เลย
ก็ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังยังเทรดได้ไม่ stable เพราะแบบบริษัทก็ไม่ ถ้ารายได้เราหายไปเลยมันก็ ก่อนในเรื่องถ้าอีกหนึ่งทางของเรามันจะทำให้เราแบบไม่ไม่เหลืออะไรเลยใช่ซึ่งตอนนั้นก็คิดหนักว่าเราต้องหาทางแก้ไข ตอนนั้นก็คิดไม่ออก นะครับ
แล้วตอนนั้นพี่ ได้ตัดสินใจทำอะไรไปบ้างครับ
พี่ก็เลยไปเอาเงินเก็บฉุกเฉินของพี่ที่แบบว่าสำรองไว้มาเทรดเพื่อที่ว่าจะได้มีเงินหมุนในบริษัทเพิ่มมากขึ้นจากการเทรดก็เลยแบบที่จะทำเทรดแล้วไม่สนใจอะไรดูทุกอย่าง
เงินฉุกเฉินนี้ก็คือเงินที่จะเป็นฉุกเฉินจริงๆในการ หนุนบริษัทแล้วก็ค่าบ้านค่ารถใช่ไหมครับ
ใช่เงินฉุกเฉินที่ใช้
ช่วยเล่าได้ไหมครับว่าตอนที่พี่ตัดสินใจเอาเงินฉุกเฉินเนี่ยแหละที่เรารู้สึกว่ามันเป็นฉุกเฉินจริงๆเนี่ยตัดสินใจจะเอามาเทรดอะตอนนั้นรู้สึกอะไรก่อนไหมครับรู้สึกแบบตัวเองมั่นใจ หรือมีความกลัวมั้งไหมว่ามันจะมีโอกาสขาดทุนหรือไม่ได้คิดเลย
ไม่ได้คิดเลย
ก็คือมั่นใจ
มั่นใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจเลยเพราะจากที่เราฝึกมามันมันทำได้ เราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะกลายเป็น เราทำอะไรไม่ได้
อืม
ไม่ได้คิดถึงความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ดีกว่า
แล้วเป็นไงครับเป็นในแบบที่เราคาดหวังไว้ไหมครับ
โอ้โหก็สูญเสียหมดเลยนะหมดทุกอย่างตอนนั้นเก็บจากที่เก็บไว้ประมาณหกแสนเหลือเหลือน้อยมาก หมื่นสองหมื่นนั่นแหละตอนนั้น บริษัทก็ไม่ได้ดีขึ้นเด็กก็เลย
แล้วชีแล้วมันก็กลับมากดดันชีวิตอีกหลังจากนี้
ใช่
แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันมีความรู้สึกหรือมีเหตุการณ์อะไรไหมที่มันเข้ามาถาโถมหลังจากที่เรา มั่นใจแล้วเราตัดสินใจพลาดไปในวันนั้นที่เอามาเทรดจนหมด
ในวันนั้นเอาแบบที่เห็นหลักๆเลยนะก็คือว่าที่หาค่าอาหารประมาณสองเดือนแล้วก็เข้า ใช่ แล้วอีกอย่างนึงแต่ที่ทุกเย็นที่สามารถกินข้าวได้ใช่ก็ที่ก็ไม่กินได้ บางวันก็กินได้ครั้งทุกวันแต่ที่เคยกินกาแฟทุกวันวันละสองแก้วสามแก้วตอนนั้นไม่กินได้แค่วันละแก้วไม่อยากรู้ว่า แล้วก็ที่หาอาหารง่าย ตอนนั้นที่ไม่เป็นอยากให้มันเป็นมากกว่ามันเกิดแบบ
แล้วพี่ต้องอยู่กับความรู้สึกแบบนี้นานเท่าไหร่ครับ
เดือนสองเดือน
ซึ่ง ผมมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นระยะเวลาที่นานมาก
โอ้โหสำหรับคนอื่นที่ไม่รู้นะว่าเขาเขาคิดว่าหายไปแบบ แต่ถ้าช่วงนั้นสำหรับพี่มันเหมือนกับหกเดือนแปดเดือนในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราจะทำยังไงดีในของแค่นี้
อืม แล้วเหตุการณ์อะไรที่ทำให้พี่ผ่านช่วงเวลาในวันนั้นมาได้ครับ
ก็คือ คนที่ ที่คอยเตือนที่คอยดูแลพี่ ก็ทำให้เราค่อยๆคิดว่าเราจะหา ใน
แล้วกลับมาเทรดอีกได้ไงครับ
คือ เรากลับมาย้อนคิดไงว่าในการเทรดมันคือสิ่งที่เราเลือกเพราะมันตอบโจทย์เราว่ามันสามารถทำอะไรได้ถูกต้องและมันสามารถทำอะไรได้จริงๆจากที่เราเทรดเองจริงๆเรามองเห็นว่าเฮ้ยเราเทรดจากหนึ่งร้อยเหรียญไปแปดพันเหรียญได้กับทุนแค่นี้ถ้าเราตั้งใจเทรดไปเอาแบบจริงจังเลยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องทำได้พี่ก็เลยคิดว่า ต้องเจ็บมันมาเพื่อเอามาปั้นพอร์ตให้มันโตขึ้น
อืม
แล้วก็ให้มันสามารถทำกำไรเพื่อทำมาหมุนเราแก้ ค่อยๆแก้ค่อยๆแก้ทีค่อยๆแก้ที ไม่เคยเจ็บเลยนะที่ทำอะไรกับแก้
อืม พอเริ่มกลับมาเทรดในครั้งเนี้ย มันมีอะไรต่างจากก่อนหน้านี้ยังไงครับ
โอ้เยอะมากเยอะมากแต่ที่เมื่อก่อนเราก็ต้องกลับกลายว่าการเทรดของพี่ก็เทรดเองหาที่ของเองหาที่ทำอะไรที่อยากทำที่ตัวเองตั้งใจในตัวเอง ประกอบกับที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือที่ก็มีเงินผ่อนบ้านแล้วก็มีเงินติดรถมีเงินที่ต้องจ่ายมีเงินใช้ชีวิตสามารถพาคนที่เรารักทั้งแฟนทั้งแม่ทั้งครอบครัวไปในสถานที่ที่เขาอยากไปเที่ยวหรืออะไรที่เขาอยากทำเราสามารถทำให้ครอบครัวมีความสุขเนี่ยที่บอกว่ามันแตกต่างจากช่วงสองปี
แปลว่าเหตุการณ์ที่ ที่มันสร้างความเจ็บปวดให้กับพี่เกือบหมดตัว เรียกได้ว่าหมดตัวในช่วง ในช่วงเวลา สองสาม เดือน มันทำให้ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาของพี่เนี่ย มันดีขึ้นในทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ดีขึ้นในทุกเรื่องไหมดีขึ้นในทุกเรื่องดีขึ้นในทุกเรื่องแต่ก็ยังค้างโกรธแรงอยู่ที่เราอยากเข้าใจ
อืม
ตอนนี้ก็ถือว่าโอเค เราก็ทำอะไรได้ปกติ
อืม
ก็ถือว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและทุกคนก็คิดว่าถ้าทุกคนเห็นผมเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมผมถึงมีชีวิตแบบนี้ซึ่งจริงๆมีเยอะมากที่เขามาคุยแบบเรื่องแบบที่ทำชีวิต
ถ้าผมถามคำถามหนึ่ง กับพี่ว่า ถ้าพี่เลือกได้เนี่ย พี่อยากจะเลือกเข้ามาเทรด หรือไม่เลือกเข้ามาเทรดดีครับ
ถ้าพี่เลือกได้ยังไงก็เลือก
แล้วพี่ไม่กลัวความเจ็บปวดที่มันเคยเกิดขึ้นกับพี่ในช่วงที่พี่เลือกในการมาเทรดเหรอครับ
พี่อาจจะเป็นคนไม่กลัวเรื่องความเพราะว่าแต่ที่พี่ทำธุรกิจทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับมันได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วถ้า พี่ย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย ถ้าพี่เจอตัวเองในช่วงที่ตัดสินใจพลาดไปในการเอาเงินฉุกเฉินทั้งหมดเนี่ยมาเทรด แล้วทำให้พี่เจ็บปวดตลอด สองถึงสาม เดือนกว่าจะผ่านมาได้ พี่อยากจะย้อนกลับไปบอกตัวเองยังไงครับ
พี่ก็อยากจะย้อนกลับไปบอกตัวเองว่าให้ใจเย็นค่อยๆศึกษาพื้นฐานค่อยๆศึกษาให้ถึง ทุกอย่างก่อน อย่าใช้อารมณ์แล้วก็อย่าตามคนอื่น เป็นตัวเองเทรดของเราเองเพราะเงินทุกอย่างที่มันของเราจะตรง
ขอบคุณมากครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกๆคนที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะได้แรงบันดาลใจในแง่มุมต่างๆ ถึงความพยายามของคนคนหนึ่งที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อคนที่เรารัก แล้วก็หลายความฝันที่พยายามทำมาถึงแม้มันอาจจะต้องผิดพลาดหรือต้องเจ็บปวด และท้ายสุดนะครับ ผมอยากให้พี่ปื้มได้ฝากอะไรให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ Trader ที่กำลังทำตามความฝันอยู่ หรือหลายคนก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับพี่ปื้ม ผมอยากให้พี่ปื้มได้ฝากอะไรถึงพวกเขาที่กำลังฟังอยู่นะครับ
สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาในตลาดเทรดและกำลังท้อหรือป่วยกับการเทรดมากๆผมก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้ามันท้อมันเหนื่อยลองพักจากตลาดนิดนึงและถ้ามันมีปัญหาอื่นที่เรายังไม่เคลียร์ให้มันเคลียร์มันจริงๆรอวันที่เราพร้อมค่อยกลับมาในตลาดจริงๆและอย่าตามคนอื่นให้มันมากพยายามเชื่อมั่นในตัวเองหาทุกอย่างที่เป็นตัวเองเพราะตลาดนี้ถ้ามันสามารถทำลายคนอื่นได้มันก็สามารถสร้างคนอื่นได้ต้องฝากทุกคนว่ามั่นใจในตัวเองอยากให้ตัวเองแล้วก็ใจเย็นๆเข้าเทรดกันก่อน
ขอบคุณพี่ปื้มมากครับ ท้ายที่สุดนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะพูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเทรดนะครับ สามารถปรึกษาได้ฟรี ตอนนี้เรามีคลาสเรียนพื้นฐานจนไปถึงคลาส Advanced แล้วก็มีเทคนิคการเทรดมากมาย สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ พูดคุยฟรีทุกปัญหาทุกเรื่องราว และท้ายที่สุดนะครับ ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ใน episode หน้า Talk Talk Trader ใน section Deep Talk เราจะไปสัมภาษณ์ใคร Trader คนไหน รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณพี่ปื้มมากครับ